ยุคนี้ถ้าจะไปเที่ยวแล้วแค่ Check in แต่งตัวชีคๆถ่ายรูปกับวิวทิวทัศน์ cool ๆอาจยังไม่พอ ต้องมีกิจกรรมผจญภัยนิดๆ Adventure หน่อยๆ พอให้ได้ตื่นเต้น โดยมี location เป็นสถานที่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม หรือธรรมชาติแสนโรแมนติกเอาไว้ด้วยก็คงจะดีไม่น้อย เรียกว่าเป็น one stop service ไปแล้วครบจบในที่เดียว AbdulThaiTube จึงขอรวบรวมเอา 9 สถานที่ท่องเที่ยวโรแมนติกผจญภัยทั่วโลกมาฝากกันครับ 1. Trekking ที่หิมาลัยเนปาล ดินแดนแห่งหลังคาโลกที่ผู้คนนิยมไปเดินป่า ไต่เขา หรือ Trekking บริเวณเทือกเขาหิมาลัย ใน 2 เส้นทางหลักที่ได้รับความนิยมกันก็คือเส้นทาง base camp ของเทือกเขา Everest และวงรอบ Annapurna เพื่อชมวิวที่สวยจนเกือบลืมหายใจ พร้อมๆกับทดสอบประสิทธิภาพของร่างกาย ทั้งสมรรถภาพของขาที่ต้องเดินในระยะทางไกล และความแข็งแรงของปอดที่จะหายใจลำบากเวลาอยู่บนที่สูง มีออกซิเจนในปริมาณที่จำกัด นักท่องเที่ยวอาจไม่จำเป็นต้องเดินทางตลอดเส้นทางทั้งหมด สามารถเลือก Trekking เฉพาะบางส่วน แต่จะต้องอยู่ภายใต้การดูแลของไกด์ท้องถิ่น ที่จะคอยแนะนำเส้นทางสภาพอากาศ และสภาพภูมิประเทศที่เหมาะสม 2. พายบอร์ดที่ Amalfi อิตาลี Stand Up Paddleboard หรือการยืนพายบนบอร์ด เป็นกิจกรรมทางน้ำที่เริ่มเห็นได้ในบ้านเรากันมากขึ้นในระยะหลังมานี้ แต่ว่ากันว่าถ้าจะเที่ยวชายฝั่งทะเล Amalfi ในอิตาลีแบบฟินสุดๆ ก็ต้องพายเรือบนบอร์ดในทะเล แล้วมองกลับมาบนฝั่งเพื่อชมทิวทัศน์อันสวยงามของหมู่บ้านเก่าแก่ ตั้งอยู่บนหน้าผาลดหลั่นกัน อันเป็นส่วนหนึ่งของเมืองโบราณทางตอนใต้ของอิตาลีที่ทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ และได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก ซึ่งการพายเรือบนบอร์ดแม้จะทำให้เคลื่อนที่ในน้ำไปได้อย่างช้าๆ แต่ต้องอาศัยความแข็งแกร่งและการจัดระเบียบการทรงตัวของร่างกายควบคู่กัน 3. เล่น Surf ที่บาหลี เกาะบาหลีในอินโดนีเซียขึ้นชื่อเรื่องความสวยงามของทะเลและรีสอร์ทอันเงียบสงบสุดแสนโรแมนติก คู่รักอาจเลือกที่จะมาฮันนีมูนที่นี่ แต่ถ้าหากอยากเพิ่มความตื่นเต้นในทริปให้มากขึ้น อาจต้องลองเล่น Surf ดู เพราะที่เกาะบาหลีนี้ก็ถือได้ว่าเป็นสวรรค์ของเหล่านักเล่น Surf ที่ฝันจะได้มาทดลองโต้คลื่นในทะเลแถบนี้ เพราะที่นี่มีชายหาดที่ยาวหลายร้อยกิโลเมตร รอให้นักท่องเที่ยวมาค้นหาสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หัดเล่น Surf หรือนักโต้คลื่นระดับโปรก็ตาม 4. ตามล่าหาแสงเหนือที่ฟินแลนด์ จริงอยู่ที่สามารถชมปรากฏการณ์แสงเหนือกันได้ในหลายประเทศทางตอนเหนือของยุโรปอย่างนอร์เวย์ สวีเดน หรือไอซ์แลนด์ แต่สำหรับที่ฟินแลนด์ความพิเศษอยู่ตรงที่มีสถานที่ให้ชมแสงเหนือหลายแห่ง และมีความจริงจังในการสร้างความสะดวกสบายให้แก่นักท่องเที่ยว โดยที่พักรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมหรือบังกะโลสไตล์เต็นท์ที่จะมีเจ้าหน้าที่คอยส่งเสียงเตือนแขกที่เข้าพักเมื่อลำแสงสีต่างๆปรากฏตัวขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่พักสไตล์กระท่อมน้ำแข็งรูปโดม แบบชาวพื้นเมืองดั้งเดิม หรืออิกลู ที่นำมาดัดแปลงให้มีหลังคากระจกใส สามารถนอนรอชมแสงเหนือกันอย่างสุดฟิน สมกับชื่อประเทศฟินแลนด์ 5. ท่องป่าซาฟารีที่แอฟริกา หลายประเทศในทวีปแอฟริกาไม่ว่าจะเป็นแทนซาเนีย เคนยา บอตสวานา ซิมบับเว หรือแอฟริกาใต้ ล้วนมีบริการท่องป่าซาฟารี ศึกษาชีวิตสัตว์ป่าอย่างใกล้ชิด คงจะดีไม่น้อยที่เราจะได้เห็นเสือ สิงโต ยีราฟ หรือช้างแอฟริกันใช้ชีวิตตามธรรมชาติ โดยอาจพักในรีสอร์ทสุดหรู แล้วค่อยนั่งรถจิ๊บเข้าไปในเขตอุทยานแห่งชาติ หรืออาจเลือกพักบนบ้านต้นไม้ แฝงตัวใกล้ชิดกับสัตว์ป่าได้อย่างแนบเนียน และในบางแห่งก็ประยุกต์ตกแต่งบ้านต้นไม้ให้ดูสวยงามทันสมัยด้วยเช่นกัน 6. แล่นเรือใบโบราณในแม่น้ำไนล์อียิปต์ Felucca เป็นเรือใบโบราณของชาวนูเบีย ซึ่งเป็นชนกลุ่มน้อยที่อาศัยอยู่ในลุ่มแม่น้ำไนล์ของอียิปต์ในสมัยโบราณ โดยปัจจุบันที่เมืองอัสวาน เมืองโบราณเก่าแก่ของอียิปต์ริมฝั่งแม่น้ำไนล์มักมีนักท่องเที่ยวมาล่องเรือใบ Felucca เพื่อเยี่ยมชมทัศนียภาพจากมุมมองที่อยู่บนเรือ จินตนาการความรู้สึกคล้ายกับชาวนูเบียเมื่อหลายร้อยปีก่อน นอกเหนือจากการเที่ยวชมโบราณสถานหรือแหล่งโบราณคดีที่พบเห็นได้ทั่วไปในเมือง สามารถแวะเที่ยวและพักค้างคืนบนเรือขนาดใหญ่ได้อย่างสะดวกสบาย 7. ลอยละล่องบนบอลลูนที่ตุรกี Cappadocia เมืองโบราณสำคัญของประเทศตุรกีที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก ไฮไลท์สำคัญที่พลาดไม่ได้เมื่อเดินทางมาที่นี่ ก็คือการขึ้นบอลลูนลมร้อน ชมความงามของธรรมชาติจากด้านบนแบบ Bird Eye View ที่รวมถึง Fairy Chimney ปล่องไฟนางฟ้า เสาหินบะซอลต์ที่เกิดจากแรงระเบิดของลาวาและเถ้าถ่านภูเขาไฟเมื่อหลายล้านปีก่อนเรียงตัวกันอยู่อย่างสวยงาม และพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งเกเรเมที่ฝังตัวอยู่ภายในถ้ำภายในหุบเขา การเคลื่อนที่ของบอลลูนลัดเลาะไปตามซอกเขาชวนให้รู้สึกโรแมนติกและตื่นเต้นไปพร้อมๆกัน 8. ว่ายน้ำในถ้ำที่ริเวียร่ามายา เม็กซิโก ริเวียร่ามายาตั้งอยู่ใกล้กับเมืองทูลูม เป็นส่วนหนึ่งของยูกาแทนเพนินซูล่า แหล่งอารยธรรมเก่าแก่ของชาวมายันในประเทศเม็กซิโก ที่ไม่เพียงตั้งอยู่ริมฝั่งทะเลแคริบเบียน แต่บริเวณริเวียร่ามายายังประกอบไปด้วยถ้ำที่มีลักษณะคล้ายกับหลุมยุบ เป็นหน้าผาหรือหุบเหวที่อยู่ลึกลงไปจากแผ่นดิน ซึ่งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเมื่อหลายพันปีก่อน เป็นแหล่งน้ำจืดใต้ดินที่ชาวมายันเรียกกันว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ นักท่องเที่ยวที่รักการผจญภัยสามารถมาว่ายน้ำเล่นในสระน้ำจืดตามธรรมชาติที่สวยใสราวกับคริสตัลเหล่านี้ หรือไม่ก็ดำน้ำเข้าไปในถ้ำที่ลึกและมืดทึบ ก็จะได้สัมผัสประสบการณ์ที่แปลกใหม่ และหาไม่ได้จากที่ไหนในโลก พบได้เฉพาะที่เม็กซิโกและทวีปอเมริกากลางเท่านั้น 9. ลอยตัวในทะเล Dead Sea Dead Sea เป็นทะเลปิดหรือทะเลสาบน้ำเค็มที่ตั้งอยู่คาบเกี่ยวระหว่างประเทศอิสราเอลและจอร์แดน อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลปานกลางประมาณ 400 เมตร มีปริมาณความเข้มข้นของเกลือในระดับสูงมาก จนเรียกได้ว่าเป็นทะเลที่เค็มที่สุดในโลก ทำให้เราสามารถลอยตัวอยู่บนผิวน้ำหรือจัดให้อยู่ในท่าทางต่างๆได้ โดยไม่ต้องว่ายน้ำ ไม่ต้องอาศัยชูชีพ และไม่ต้องกังวลว่าจะจม ไม่ว่าจะมีน้ำหนักตัวเท่าไหร่ก็ตาม นอกจากนี้โคลนที่พบอยู่โดยรอบทะเล ทราบว่ายังมีสรรพคุณช่วยบำรุงผิวพรรณ มีการทำออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ความงามออกมาขายทั่วไป การได้ไปพอกโคลนหรือลอยตัวใน Dead Sea จึงเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจไม่น้อย สำหรับใครที่ยังไม่มีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศก็ไม่ต้องเสียใจไป ในบ้านเราก็ยังมีที่เที่ยวที่แสนจะโรแมนติกและผจญภัยอีกมากมาย เพื่อนๆชาว Abdulthaitube ลองแนะนำแบ่งปันกันถึงสถานที่ที่แสนเหมาะจะไปกับคู่รักหรือ adventure สุดๆที่เคยไปกันมาในช่องความคิดเห็นได้เลยนะครับ